ส่องพระใหม่กับ Nek's fan พระนะครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวพระรุ่นเจ้าสัวเจริญลาภนะครับ ของพระอาจารย์สัญญา หรือพระอาจารย์คงแห่งวัดกลางบางแก้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีเนื้อไหนกันบ้างนะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้นะครับ รุ่นเจ้าสัวเจริญลาภเนี่ยนะครับ เป็นพระพิมพ์ใหญ่นะครับ ผมจองมาได้แค่เพียงสามเนื้อเท่านั้นเองนะครับ รุ่นนี้นะครับก็จะมี พิมพ์ใหญ่และพิมพ์เล็กนะครับ พิมพ์ใหญ่มีอยู่ห้ารายการนะครับ พิมพ์เล็กก็จะมีอยู่ห้ารายการด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีเหรียญแจกนะครับ รวมด้วยกันเป็นสิบเอ็ดรายการนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากล่องกันก่อนนะครับ ก็จะเป็นกล่องใสนะครับ พิมพ์ด้วยตัวอักษรสีทองนะครับ ก็จะเขียนเป็นเหรียญเจ้าสัวเจริญทรัพย์นะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นยันนะครับ แล้วก็ถัดลงมาเป็น พระอาจารย์สัญญานะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ ปีสองห้าหกสองนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลยนะครับ เนื้อนี้เป็นกล่องสีแดงนะครับ เป็นเนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ สีเข้มสวยเลยนะครับ เนื้อหาค่อนข้างคมชัดเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันเลยนะครับ เนื้อทองแดงเถื่อน สร้างแค่ สองพัน เหรียญนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ พิมพ์เล็กจะสร้างอยู่ที่ สามพัน เหรียญนะครับ เนื้อหานี่ค่อนข้างที่จะคมชัดเลยทีเดียวนะครับ ลายกลีบนะครับ ลายซุ้มนะครับ ค่อนข้างที่จะ คมเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูข้างหน้ากันเลยนะครับ ข้างบนนี้ก็จะเป็นห่วงนะครับ รุ่นนี้นะครับ เนื้อทองแดงเถื่อนนะครับ เหรียญค่อนข้างที่จะหนาเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็น ยันนะครับ นะโมพุทธยะนะครับ ส่วนตรงนี้นี่ด้านซ้ายนี่จะตอกโค้ดนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตส่องนะครับ มือผมจะสั่นนิดๆนะครับ เป็นยันสอเสือนะครับ เห็นไหมครับ จะออกขาวๆนิดนึงนะครับ เพราะผมไม่ได้แกะพลาสติกออกนะครับ การปั๊มนี่ค่อนข้างที่จะคมชัดเลยทีเดียวนะครับ ยันนะครับ นะโมพุทธยะนะครับ ค่อนข้างที่จะปั๊มลึกเลยทีเดียวนะครับ ของแท้นะครับ จะประมาณนี้นะครับ จะต่อโค้ดตัวเลขไว้นะครับ หนึ่งหนึ่งสามสองนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากัน นะครับ พระองค์จริงสวยนะครับ อันนี้ไฟมันส่องก็เลยมองขาวๆนะครับ แต่ถ้ามองไกลๆอย่างเงี้ยนี่เป็นเนื้อที่แท้จริงนะครับ สีตามนี้เลยนะครับ จะเป็นออกทองแดงเถื่อนนะครับ ออกไม่ไหม้นะครับ เดี๋ยวมาดูเนื้อถัดไปกันเลยนะครับ รายการนี้ผมจองมาได้แค่สามเนื้อเท่านั้นเองนะครับ รายการนี้เป็น หนึ่งจุดสี่ นะครับ หนึ่งจุดสี่ เหรียญเจ้าสัวพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะสร้างแค่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญนะครับ ราคาจองที่ผมเอามาเมื่อปี หกสอง เนี่ยนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย บาทนะครับ ราคาจองเลยเริ่มต้นเลยนะครับ นี่ผมแกะซองพลาสติกออกแล้วนะครับ หลวงพ่อสัญญานะครับ หรือว่าอีกขนานนามหนึ่งเป็นพระอาจารย์คงนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ เดี๋ยวมาชมเนื้อหากันนะครับว่าสวยขนาดไหนนะครับ การหล่อนะครับ อันนี้จะเป็นคราบเบ้าติดนะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อ สำริดนะครับ รายการที่ หนึ่งจุดสี่ สวยเลยทีเดียวนะครับ การหล่อพระนี่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ เนื้อนี้นะครับ ดูกลีบซุ้มนะครับ คมเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นยันนะครับ นะโมพุทธยะนะครับ อันนี้ก็จะตอกโค้ดนะครับ เป็น เป็นดาวกระจายเป็นสอเสือนะครับ อันนี้เป็นโค้ดของ เหรียญนะครับ หนึ่งสองเจ็ดศูนย์นะครับ มือผมจะดิ้นดิ้นนิดนึงนะครับ เริ่มหิวข้าวแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ การปั๊มนี่ค่อนข้างที่จะลึกเลยนะครับ อักขระนะครับ แล้วก็ยันนะครับ ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับ เหรียญเจ้าสัว รุ่นเจริญลาภนะครับ ของพระอาจารย์สัญญา หรือพระอาจารย์คงนะครับ วัดกลางบางแก้วนะครับ อำเภอชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ เดี๋ยวมาดูเหรียญสุดท้ายเนื้อสุดท้ายที่ผม ได้จองมานะครับ เนื้อนี้เป็นเนื้อ เอ่อเป็น รายการที่ หนึ่งจุดสาม นะครับ จะเป็นกล่องสีฟ้านะครับ เป็นกล่องพลาสติกใสสีฟ้านะครับ รองพระด้านในเป็นสีฟ้านะครับ เป็นรายการที่ หนึ่งจุดสาม เนื้อละ เนื้อนวโลหะนะครับ เดี๋ยวมาชมเนื้อหากันนะครับ สีเข้มเลยนะครับ เนื้อนวะ อันนี้ก็จะเหมือนกันหมดนะครับ รุ่นนี้พระจะเหมือนกันหมดนะครับ ถ้าเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ แต่ว่าพิมพ์เล็กนี่ผมไม่แน่ใจนะครับ พิมพ์เล็กผมไม่ได้จองมานะครับ ก็เลยไม่ได้เห็น ลักษณะของพระนะครับ ว่าจะคล้ายคลึงกันแค่ไหนนะครับ ผมจองทันได้แค่ พิมพ์ใหญ่ได้มาแค่สามเนื้อเองนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหน้ากันก็จะ ประมาณนี้นะครับด้านหน้านะครับก็จะเหมือนกันหมดนะครับคมชัดนะครับการหล่อนะครับเหรียญนะครับค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์เลยทีเดียวนะครับ หูของพระรุ่นนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับออกกลมและมีรูตรงกลางนะครับ ก็เป็นยันนะโมพุทธยะนะครับหรือเรียกกันอีกอย่างนึงว่ายันพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ มีพุทธคุณหลากหลายเลยทีเดียวนะครับทางด้านเมตตามหานิยมโชคลาภนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับส่องพระใหม่กับ Nek แฟนพระนะครับ ซึ่งรุ่นนี้นะครับผมมีปล่อยเช่าบูชาในเว็บไซต์ด้วยนะครับ แฟนพระ ดอท คอม นะครับ เอฟ เอ เอ็น พี อาร์ เอ ดอท คอม นะครับท้ายคลิปนี้ผมจะมี ไอ ดี ไลน์ นะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับหรือสามารถทักในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเข้ามาพูดคุยกันนะครับถ้าผมอยู่หน้าโทรศัพท์หรือหน้าจอคอมเงี้ยผมก็จะเวลาท่านไหนที่คอมเมนต์เข้ามานะครับผมก็อาจจะสามารถตอบกลับได้ทันทีนะครับแต่บางครั้งนี่ผมต้องขออภัยด้วยนะครับบางทีอาจจะนานนะครับเป็นวันนะครับบางทีผมติดธุระจริงๆนะครับบางครั้งก็ไปต่างจังหวัดบ้างนะครับบางท่านได้ทักมาสอบถามเรื่องพระนะครับหรือขอบูชาพระนะครับที่ผมลงในคลิปนะครับแต่บางทีนี่ผมตอบช้าก็ขอประทานอภัยด้วยนะครับก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับส่องพระใหม่กับ Nek แฟนพระนะครับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ